สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ คือเมื่อคืนนะคะ ยายไม่ได้ลงคลิปเลย เดี๋ยวขอลงคลิปเมื่อวานเป็นช่วงตอนเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเช้ายายก็จะพาพี่ๆมาชมนะคะ เด็กๆนะคะ ลูกชีต้ากับซัมเมอร์นะคะ ร็อตไวเลอร์น้อยค่ะ ดูสิคะตอนนี้ลืมตากันหมดแล้ว ไหนใครขี้บ่นจังเลยเนี่ย นี่นะคะกำลังคลานเก่งเลยค่ะนี่ ยงยิงยงยิงแล้วเตรียมตัวได้เลย บันเทิงแน่นอน เตรียมตัวได้เลย บันเทิงแน่นอน โอ้ยเดี๋ยวแม่ชีก็มาลูก ให้แม่ชีกินข้าวก่อน เอ้ยอะไรคะเนี่ยมาหาคุณยายเหรอ หาคุณยาย หาคุณยาย ไปแล้วนะคะกำลังคลานเก่งเลยนะ กำลังคลานเก่งเลย ตอนนี้เด็กๆก็พากันสลบสลายนะคะ อยู่มุมใครมุมมันเนี่ย แต่อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ นี่ โอ้ใครมาดุดหวะใครมาดุดคุณยายวะ หนุ่มน้อย โอ้ยสาวน้อยตัวเนี่ย สาวน้อยหยุดดุดคุณยายบอกดุดดุดจุดจุดเลยบอก หิวแล้วบอกให้แม่ชิต้ากินข้าวก่อนนะคะ โอเคไหมลูก เดี๋ยวแม่ชิต้าขึ้นมาค่ะ <laughs> มีสาวน้อยมาอ้อนนะคะ นี่สาวน้อย เออดูดิ ดูมีมาอ้อนด้วยนี่ ลูกใครวะ ลูกใครอ้อนวะเขาอยากกินนมแล้วเนี่ย ไอ้ขี้ตาก็มี โอ้ยผู้สาวยังขี้ตานะ อ่ะนั่งลงให้ลูกกินนมแล้วนี่ ลูกกับค้านจุงยิงจุงจิงอะนะ นั่งลงกับเบิ้งลูกเนี่ยล่ะ อ่ะนั่งลง นั่งลงกับแม่นี่เร็วๆ เออบ่ต้องปีนแม่บ่ต้องปีนแม่ ชิตาชิตาเดี๋ยวเหยียบทองแม่ เห็นป่ะนี่ เห็นความน่ารักของลูกป่ะนี่ ยาย อันนี้คือขายายไม่ใช่นมนะคะ นี่ค่ะ นมค่ะ อ๋อ อะไรเหรอคะ ขอมือทำไมคะ คนสวย นี่ มากิน ลูกข้างหลังเนี่ย นี่ ตอนนี้เด็กๆเข้าเต้านะคะ แม่ชีคนสวยไหนคะ ถ่ายแม่ชีคนสวยนี่แม่ชีอิ่มยังคะ กินข้าวเช้าค่ะ กำลังโยเยียโยเยียอยู่ อันหนุ่มตัวนี้ขนฟูมากเลย ตัวเมีย เออ ตัวเมีย ขนฟูเหมือนพ่อเมื่อเลยวะ พ่อเมื่อมาตอน น้อยๆก็ขนฟูๆอย่างนี้แหละ <laughs> ดูบิดขี้เกียจนะคะ บิดขี้เกียจนะคะ เขาบิดขี้เกียจนะคะ กระดึบกระดึบ <laughs> เขาอ้วนแล้ว หนูมันอ้วน หนูมันอ้วน อันนี้อะไรที่มา ทำไมนอน สมปุสมปุยอยู่เนี่ย อ๋อ ผู้บ่าวหน่อยตัวเนี่ย อ๋อ ผู้บ่าวหน่อยใหญ่ตัวเนี่ย โอ้ย สงสัยผู้บ่าวน้อยยังบ่ทันได้ลืมตาชัดอยู่ตัวเดียว ใส่หน้าไปใส่หน้ามา โอ้ย พู้นนะ ตั้งหลักยังบ่ได้ ตั้งไข่ยังบ่ได้เลย โอ้ย หนูเพลีย คุณยายหนูเพลียมากเลยนะ คุณยาย โอ้ย <laughs> ยายหนูเพลียครับ มาไหวแล้ว มาไหวแล้ว ขอลองก่อนนะ <laughs> โอ้ นอนแล้วนะคะ เขาง่วง เขาง่วง ไม่กวน ไม่กวน นี่ สามตัวก็กินใหญ่เลย กินสาม แล้วก็อีกสามก็นอน ใช่ไหม มันจะฉี่ นี่ กินสามหน่อ อีกสามหน่อนอนนะ อันนี้หน่อหนึ่ง และอันหนึ่งอยู่ตรงตูดแม่เนี่ย นอนแลบลิ้นขาดลาดอยู่นะ เฮ้ย มาเบิ่งหนุ่มหล่อของยายก่อนเนี่ย โอ้ย มันเป็นจั่งใดเนาะ การเนี่ยเนาะ มันบ่ไหวปานนั้นเลยบ่ มันนอนดึกหรือว่าจั่งใดน่ะลูกฮะ <laughs> โอ้ย คือมาตาฮักตาซังแท้ลูก โอ้ย งั้นขอฝากพี่ๆ ทุกคนนะคะ เอ็นดูหนุ่มน้อยตัวนี้ด้วยนะ ยังลืมตาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย ลืมตายังไม่สนิทเลยเนี่ย ตายังเปิดไม่สนิทเลยเนี่ย แต่ลืมตาได้ครึ่งหนึ่ง ไม่รู้เขาเพลียมาจากไหนนะคะ ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็เอาเด็กๆ พามาชมความน่ารักประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ เผื่อพี่ๆ ทุกคนคิดถึงเด็กๆ นะคะ ว่าทำไมคุณยายไม่ถ่ายเด็กๆ ให้ดูเลยนะคะ นี่ อันนี้คือหนุ่มขี้เซานะคะ อันนี้สายกินนะคะ สายกิน แล้วก็อีกสองนะคะ คือสายนอน นี่ คุณ สายนอน แม่คือสายอะไร <laughs> สายอะไรไม่รู้ แต่รู้สึกถอดใจมากแล้วตอนเนี้ย มันงวงเงียงงวงเงียงเลยใช่ไหม เออ ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ ทุกคนนะคะ ช่วยติดตามรับชมคลิปชีต้ากับซัมเมอร์ แล้วก็เด็กๆ ทั้งหกหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ชีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ชีสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อน ไหนคะ ขอมือหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแล้วนะคะ พี่ๆ ค่ะ